สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า โครงการรับจำนำข้าวไม่ใช่ประชานิยม ท่านผู้ชมครับ คำว่าประชานิยม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ทำอะไรก็ได้ให้ประชานิยมก็แล้วกัน ทำไปแล้วประชาไม่นิยมก็ไม่รู้จะทำไปทำไมจริงไหมครับ เพราะฉะนั้น การที่รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งจะดำเนินการบริหารราชการแผ่นดิน และแก้ไขปัญหาของประชาชนโดยใช้นโยบายประชานิยม ผมก็ว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่าเมื่อทำไปแล้ว ขอให้ประเทศชาติได้ประโยชน์และประชาชนพอใจก็แล้วกัน ที่สำคัญต้องไม่ให้มีการรั่วไหลหรือการคอร์รัปชัน หรือถ้ามีก็ต้องให้น้อยที่สุดแต่ถ้าหากใครจะมาบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นหนึ่งในโครงการประชานิยมที่มีภาพลักษณ์และกิตติศัพท์ในทางลบ สำหรับนักวิชาการ หรือพวกพ่อค้านักธุรกิจ หรือแม้แต่นักการเมืองบางส่วนแล้วแล้วก็ ผมขอเถียงครับเพราะมันไม่ใช่ ผมยืนยันว่าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ใช่โครงการประชานิยมในความหมายที่เข้าใจกันทั่วทั้งโลกอย่างแน่นอน แต่ผมเห็นว่า โครงการรับจำนำข้าวจากชาวนา คือยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ รวมทั้งการสร้างอำนาจต่อรองให้แก่ข้าวไทยซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดโลก โดยใช้กลไกของรัฐและงบประมาณแผ่นดินซึ่งมาจากภาษีอากรของประชาชนเข้าไปเป็นตัวเดินเครื่อง ท่านผู้ชมครับ ข้าวเป็นโภคภัณฑ์ประเภทยุทธศาสตร์ที่จะขาดเสียไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในยามสงบหรือยามสงคราม แต่การผลิตข้าวต้องใช้ทักษะความชำนาญและความอดทนสูงเพราะต้องเผชิญกับความยากลำบากและความเสี่ยงสารพัด กว่าจะได้ข้าวเปลือกมาแต่ละเมล็ดแต่ละเกวียน ประเทศไทยโชคดีที่สามารถส่งข้าวออกไปขายต่างประเทศได้มากเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ในความโชคดีนั้นก็มีความโชคร้ายแฝงอยู่คือชาวนาไทยอยู่ในฐานะที่เกือบจะยากจนที่สุดในโลก มันเป็นเพราะอะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะชาวนาถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด ท่านผู้ชมครับ สำหรับชาวนาไทยซึ่งมีอยู่นับล้านครอบครัวนั้น ในขณะที่ขายข้าวเปลือกได้ในราคาต่ำกว่าทุน หรือเกินกว่าทุนเล็กน้อยซึ่งเรียกรวมๆว่ามีรายได้น้อย แต่พอถึงเวลาที่จะต้องไปซื้อข้าวสารมากรอกหม้อ กลับต้องซื้อในราคาแพงเท่าเท่ากับผู้มีรายได้สูง ทั้งๆที่ชาวนาต้องกินข้าวมากกว่า เพราะฐานะยากจนกว่าและทำงานหนักกว่าอาชีพอื่น ในขณะที่เจ้าของโรงสีพ่อค้านายทุนผู้ส่งออกรวมทั้งธนาคารพาณิชย์ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการซื้อข้าวเปลือกและขายข้าวสารนั้น รวยเอารวยเอามาตลอดและสืบทอดความมั่งคั่งร่ำรวยมาหลายชั่วอายุคน การทำนาเป็นอาชีพที่มีความยากลำบากแสนสาหัส คนที่ไม่เคยทำนาหรือใกล้ชิดกับการทำหรือใกล้ชิดกับชาวนา ย่อมไม่รู้ความจริงข้อนี้ แต่ถึงรู้ก็อาจจะทำเป็นไม่รู้เสีย เพราะตนเองได้ประโยชน์จากความยากลำบากของชาวนา พูดก็พูดเถอะ ยิ่งถ้าชาวนายากลำบากมากเท่าไรพวกตัวเองก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น ที่สำคัญการไม่รับรู้ถึงความยากลำบากของชาวนาทำให้คนเหล่านั้นเอารัดเอาเปรียบและกดขี่ชาวนาจนเคยตัว พอมีใครมาช่วยเหลือชาวนาให้ขายข้าวเปลือกในราคาได้สูงหน่อยก็อาจจะโวยวายทันทีหาว่ารัฐบาลไปเข้าข้างชาวนาไม่ส่งเสริมพ่อค้านายทุนและผู้ส่งออกทำให้ส่งออกข้าวได้น้อย แท้ที่จริงแล้ว การที่รัฐบาลดำเนินนโยบายช่วยเหลือชาวนา โดยใช้งบประมาณแผ่นดินไปอุดหนุนหรือพยุงราคาไม่ได้ทำให้พ่อค้าคนกลางหรือผู้ส่งออกต้องเดือดร้อนอะไร ถ้าจะมีการขาดทุนบ้างกันบ้างก็เป็นเรื่องของการขาดทุนกำไรเสียมากกว่า แต่เพราะความเคยตัวจึงไม่ยอมเพราะที่ผ่านมานอกจากพ่อค้าคนกลางและผู้ส่งออก จะเอาเปรียบชาวนาหรือที่เรียกกันว่าสูบเลือดจากชาวนา โดยการซื้อนะซื้อข้าวเปลือกในราคาถูก แล้วไปสีเป็นข้าวสารขายและส่งออกในราคาแพงได้กำไรกันปีละมหาศาลอยู่แล้ว แต่พอรัฐบาลเอาเงินงบประมาณไปช่วยเหลือชาวนา ไม่ว่าจะเป็นการประกันราคาข้าวหรือรับจำนำข้าวในราคาต่ำกว่าราคาตลาด เจ้าของโรงสีพ่อค้าคนกลางและผู้ส่งออกก็จะแย่งกันเข้าไปสูบงบประมาณแผ่นดินดังกล่าว จนเงินช่วยเหลือตกถึงมือชาวนาเพียงน้อยนิด หรืออาจไม่ถึงมือชาวนาเลย ถ้าหากต้องเจอกับขั้นตอนอันยืดยาดของระบบราชการและการฉ้อฉลกลโกงสารพัดรูปแบบ เพราะกว่าเงินจะไปลงไปถึงข้าวเปลือกก็หลุดจากมือชาวนาไปเกือบหมดแล้ว กรณีเช่นว่านั้นจึงทำให้พ่อค้าคนกลางรวมทั้งเจ้าของโรงสีได้กำไรสองต่อ ต่อแรกซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาไปในราคาถูกเพราะชาวนาต้องรีบขายแถมยังถูกหักค่าความชื้นไปอีกโข ต่อที่สองก็เอางบเงินงบประมาณแผ่นดินที่รัฐจัดลงมานั่นแหละ ไปซื้อข้าวเปลือกเพื่อเพิ่มสต็อกของตนเอง ต่อที่สามคือผู้ส่งออก ซึ่งนอกจากจะส่งออกได้มากเพราะเสนอขายในราคาต่ำกว่าเขาแล้ว ยังได้กำไรมากอีกด้วยเพราะซื้อข้าวสารมาในราคาถูก ชาวนาจึงต้องจนดักดานอยู่อย่างนั้น โดยไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าโครงการรับจำนำข้าวจากชาวนาไม่ใช่โครงการประชานิยมก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ